สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่เราจะมา อันนี้คือ อ่ายอด <laughs> ถุงมือ ยอดพริก ที่ตัด มาปักชำ คือที่เห็นนี่คือเขาติดหมดแล้วล่ะ ถ้าถอนมาก็มีรากอ่ะ เนี่ยถอนมาก็มีราก เราจะทำให้ดูว่า ตัดปักชำยังไง นี่เด็ดยอดมา แบบนี้จิ้มลงดินเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง ริดใบออกกันคายน้ำได้ นี่ ริดใบออกนี้ ให้เหลือ แค่นี้ก็พอแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้เอง เนี่ยขยายพริก ด้วยยอด ติดง่าย เหมือนกะเพราโหระพา จริงๆ เรา ย้ายตรงนี้ไปไหนไม่ได้นะ เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะนี่ไงติดเนี่ย ติดนี่แหละ <laughs> เราปลูกไว้หลายหม่องมากเลยมะระ จะได้มีกินต่อเนื่องไง คือ ที่โรยไว้ในกระถางนี้ใช่ป่ะแล้วก็โรยพริกไปด้วย แล้วทีนี้ โดน พี่หอยเขาจัดการไปก็เหลืออยู่ต้นเดียว พอเหลือต้นเดียวต้นนี้ก็โอเค เขาเริ่มติดลูกแล้ว แล้วก็พันอยู่กับน้องหนวดเนี่ย มอบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย เนี่ยไปติดต่อหาซื้อต้นไม้พืชผัก บอนสีไม้ด่างพืชมงคล นะจ๊ะเนี่ยเห็นว่าติดลูกอีกแล้ว ปลูกไว้หลายๆหม่องเนี่ยจะได้มีกิน เสร็จเดี๋ยวก็เอาน้ำมารดราด มีอีกไหมเนี่ยได้อีกหลายต้น เด็ดเลย เรา จริงๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเด็ดใบออก แล้วก็จิ้มเข้าไป เนี่ย จิ้มกดลงดินเงี้ย ดินกลบให้แน่นๆ เอาใบออกอีก เขาติดง่ายคือถ้าเกิด คือดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนะ เขาจะติดง่าย นี่เดี๋ยวเราก็จะได้อีกหลายต้นเลยพริกอ่ะ นะเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่เป็นพุ่มๆในขณะที่เขา เห็นเด็ดอีก เขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆด้วยถ้าสมมติมีคนเขาบอกว่าเอาตัดแต่งพริกหน่อย พริกมันจะได้แตกเป็นพุ่มๆจะได้แบบเออติดลูกเยอะๆติดดอกเยอะๆเราก็เอายอดเขาเนี่ยมาจิ้มมาขยาย อย่างเงี้ย ตั้งแต่ที่เขาเล็กๆตอนนี้เขาสูงขึ้นมานะป่ะ ถ้าถอนออกมานี่คือมีมีรากแล้วอะ เนี่ยเดี๋ยวก่อน จะถอนให้ดู เนี่ย เห็นไหม อุ้ย นี่ เนี่ยมีรากแล้ว เนี่ย ราก รากงอก ซูมสิจ๊ะ รากมันขาดนะเนี่ย เนี่ยเห็นแล้ว ใช่ไหมนี่แหละ จิ้มเนี่ยเขาสูงมาอีกเราอยากขยายแล้วก็เด็ดอีกได้ เนี่ยเป็นยอดพริก หลายๆคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้เราก็ต้องทำให้คนที่ไม่รู้ได้ดู เดี๋ยวก็ได้หลายต้น เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยเด็ดมาจิ้มได้หมดอ่ะ จิ้มไปอีกอ้าว มีให้จิ้มก็จิ้ม เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นพริกอีกเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม ขยาย ขยาย พริกด้วยการตัดยอดปักชำ ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ของคุณหน่อย เราเอาดินมากลบให้เนี่ย อันนี้ผักกูดผักกูดคุณหน่อยเดี๋ยวเราจะต้องทำทำขยายด้วยเพราะว่า มีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ ถ่ายถ่ายไปก่อน นี่เดี๋ยวเราจะขยาย ย้ายผักกูดคุณหน่อยบ้านไร่อมพยอม ใครสนใจก็ไปติดต่อช่องคุณหน่อยบ้านไร่อมพยอมต้นไม้พืชผักต่างๆนะจ๊ะ ช่องน้องบีแม่บีปลูกผักด้วย ช่องน้อยทำสวนก็อ้อยดำ สารพัดสายพันธุ์นะอ้อย แล้วก็น้องเอเก้าสี่เก้าเกษตรอินทรีย์อ่ะ อุ้ยอีกตั้งหลายช่อง ไปติดต่อหาซื้อขายได้ ช่องเบบีปลูกผักขายกระท่อมนะจ๊ะขายหนมด้วย วันนี้เราเหนื่อยมากเลย <laughs> โอ้ยเอาฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้าไปช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ไปกดติดตามได้ หอบเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ช่องก่อน <laughs> แค่นี้นะ